คุณผู้ฟังครับ ปี 2569 ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนหน้าปฏิทินอีกต่อไป แต่มันคือ เส้นตาย ของระเบียบโลกเก่า ที่กำลังพังทลายลงต่อหน้าเรา โลกไม่ได้กำลังเข้าสู่สงคราม ด้วยเสียงปืนเพียงอย่างเดียว แต่กำลังทำสงคราม ด้วยความเงียบที่น่ากลัวที่สุด และในความเงียบนั้น สายตาของพญามังกร และสายตาของพญาอินทรีต่างจับจ้องมาที่จุดเดียวกัน นั่นคือ ประเทศไทย คำถามที่น่าขนลุกคือ ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมประเทศเล็กๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถึงกลายเป็น จุดยุทธศาสตร์ ที่ชี้ชะตาว่าใครจะเป็นผู้ครองโลกในศตวรรษหน้า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันคือเกมกระดาน ที่ถูกวางหมากไว้ล่วงหน้าอย่างเลือดเย็น คุณกำลังยืนอยู่บนแผ่นดิน ที่กำลังจะถูกเปลี่ยนให้เป็นทั้งทางรอด หรืออาจจะเป็นสนามรบ ครั้งใหม่ โดยที่คุณไม่ทันรู้ตัว ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ผมจะพาคุณไปเปิดโปงเบื้องหลัง สิ่งที่มหาอำนาจอยากได้ จากไทย และราคาที่เราต้องจ่าย เพื่อแลกกับความอยู่รอด เตรียมใจให้พร้อม เพราะปี 2569 เกมนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้อ่อนแอ ลองจินตนาการดูนะครับ หากเรากางแผนที่โลกในปี 2569 ออกมา สิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่เส้นพรมแดนที่คุ้นเคยอีกต่อไป แต่คือรอยร้าวที่แยกโลกออกเป็นเสี่ยงๆ ความสงบสุขที่เราเคยเชื่อมั่น กฎกติกาขององค์กรระหว่างประเทศ ที่เคยใช้เจรจาเพื่อยุติความขัดแย้ง วันนี้มันแทบจะไร้ความหมาย สหประชาชาติเริ่มอ่อนแรง องค์การการค้าโลกเริ่มไร้อำนาจ โลกกำลังถอยหลังกลับไปสู่ยุคกฎแห่งป่า ที่ผู้แข็งแกร่งเท่านั้น คือผู้กำหนดกติกา สงครามในยุโรปที่ยืดเยื้อ ความเดือดดาลในตะวันออกกลางที่ไม่มีวันจบ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความขัดแย้งทางเชื้อชาติหรือศาสนาอีกต่อไป แต่มันคือสงครามตัวแทนหรือ proxy war ที่มหาอำนาจใช้พื้นที่ของคนอื่น เพื่อประลองกำลังกัน โดยไม่ต้องให้ไฟสงครามลามไปถึงบ้านของตัวเอง และเมื่อฝุ่นควันในซีกโลกตะวันตก เริ่มจางลง สายตาของนักยุทธศาสตร์ทั่วโลก ต่างก็หันขวับมาที่เอเชียแปซิฟิก ภูมิภาคที่เปรียบเสมือนเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจขนาดยักษ์ แต่กลับเปราะบางที่สุด คำถามคือ ท่ามกลางคลื่นลมที่บ้าคลั่งนี้ มหาอำนาจกำลังมองหาอะไร คำตอบนั้นเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความน่ากลัวครับ พวกเขากำลังมองหา พื้นที่กันชน แห่งใหม่ พื้นที่ที่ไม่ใช่ศัตรู แต่ก็ไม่ใช่เพื่อนที่ไว้ใจได้ 100% พื้นที่ที่สามารถเป็นฐานการผลิต เป็นคลังเสบียง และเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางทหาร หากเกิดวิกฤตการณ์ขั้นสูงสุด และในวินาทีนั้นเอง นิ้วมือของผู้มีอำนาจระดับโลก ก็จิ้มลงไปที่จุดกึ่งกลางของแผนที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พื้นที่ที่เป็นหัวใจของอาเซียน พื้นที่ที่เชื่อมมหาสมุทรแปซิฟิกเข้ากับมหาสมุทรอินเดีย ใช่ครับ พื้นที่นั้นคือ ประเทศไทย ไทยกำลังถูกมองว่าเป็น จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ที่จะเติมเต็มยุทธศาสตร์การปิดล้อม หรือการขยายอิทธิพล หากใครได้ครองจุดนี้ คนนั้นจะได้เปรียบในการคุมเส้นทางการค้า และเส้นทางเดินเรือของทั้งทวีป แต่นี่ไม่ใช่ข่าวดีเสมอไปครับ เพราะในประวัติศาสตร์โลก ประเทศที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ มักจะจบลงด้วยการเป็น สนามรบ หากเดินหมากผิดเพียงก้าวเดียว ความน่ากลัวของปี 2569 จึงไม่ใช่การที่ไทยถูกลืม แต่คือการที่ไทย ถูกจำ ได้แม่นยำเกินไป จากทั้งสองขั้วอำนาจ และนั่นนำเราไปสู่ความท้าทาย ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อยักษ์ใหญ่สองตน ตัดสินใจว่าจะไม่ยอมถอย แม้แต่ก้าวเดียว คุณผู้ฟังครับ ถ้าเปรียบการเมืองโลกเป็นเกมกีฬา สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับไทยตอนนี้ ไม่ใช่ฟุตบอล แต่มันคือการ ชักเย่ที่เดิมพันด้วยอนาคตของคนทั้งชาติ เมื่อมหาอำนาจสองขั้ว จีน และสหรัฐอเมริกา มองมาที่ไทยพร้อมกัน พวกเขาไม่ได้เห็นภาพเดียวกันสำหรับจีน ไทยคือ ลมหายใจ ทางยุทธศาสตร์ จีนไม่ได้มองเราเป็นแค่คู่ค้า แต่มองเราเป็น ประตู ประตูบานใหญ่ที่สุด ที่จะเปิดออกสู่ทะเลอันดามัน และมหาสมุทรอินเดีย ลองนึกภาพเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ที่จีนทุ่มทุนสร้างเพื่อเชื่อมคุนหมิงลงมาถึงกรุงเทพพอ หรือเมกะโปรเจกต์อย่าง Land Bridge Land Bridge ที่จะเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือของโลก จีนรู้ดีว่า หากเกิดสงครามและช่องแคบมะละกาถูกปิด เศรษฐกิจจีนอาจจะหยุดชะงัก ดังนั้น ไทยจึงเป็นเหมือนทางรอด เดียวที่จะทำให้จีนหายใจได้คล่องคอ โดยไม่ต้องพึ่งพาจมูกของคนอื่น การรุกคืบของทุนจีน การหลั่งไหลของรถยนต์ไฟฟ้า EV และสินค้าอุปโภคบริโภค จึงไม่ใช่แค่เรื่องกำไรขาดทุน แต่คือการ ฝังราก อิทธิพลลงไปในโครงสร้างพื้นฐานของไทยอย่างลึกซึ้ง ในขณะเดียวกัน หันกลับมามองที่พญาอินทรี สหรัฐอเมริกา เขาไม่ได้หายไปไหนครับ แต่เขากลับมาด้วยแววตาที่ดุดันกว่าเดิม สหรัฐรู้ดีว่า ใครคุมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ คนนั้นคุมสมดุลของโลก สำหรับสหรัฐไทยคือพันธมิตรเก่าแก่ ที่ไม่อาจยอมเสียไปได้ ในสมรภูมิใหม่ที่เรียกว่า สงครามเทคโนโลยี สหรัฐต้องการฐานการผลิตใหม่ เพื่อกระจายความเสี่ยงออกจากจีน หรือที่เรียกว่ายุทธศาสตร์ China Plus One ไทยถูกวางตัวให้เป็นฮับของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เป็นจุดยุทธศาสตร์ความมั่นคง และเป็นหมุดหมายสำคัญในแผน อินโดแปซิฟิก สหรัฐไม่ได้ต้องการแค่ขายอาวุธ แต่ต้องการความจงรักภักดี เชิงยุทธศาสตร์ และต้องการให้มั่นใจว่า ไทยจะไม่กลายเป็นฐานทัพพอ หรือกระบอกเสียงให้กับจีนจนเกินงาม นี่คือสถานการณ์ที่น่าอึดอัดที่สุดครับ เพราะไทยเปรียบเสมือน เชือก ตรงกลาง ที่ถูกดึงจากทั้งสองฝั่งด้วยแรงมหาศาล ฝั่งหนึ่ง เสนอความมั่งคั่ง และการเชื่อมโยง อีกฝั่งหนึ่ง เสนอความมั่นคง และเทคโนโลยีชั้นสูง ฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับ เหมือนเราเป็นคนเนื้อหอมที่ใครๆก็รุมจีบ แต่ช้าก่อน ในโลกของความจริง ไม่มีใครให้ของฟรี การลงทุนที่มหาศาล ย่อมแลกมาด้วยเงื่อนไขที่ซับซ้อน จีนต้องการการเข้าถึง สหรัฐต้องการความชัดเจน แต่สิ่งที่ไทยต้องการคืออิสระ ซึ่งนั่นแหละครับคือปัญหา เพราะอิสระของไทย คือความไม่แน่นอนของมหาอำนาจ ทั้งสองฝ่ายต่างพยายามบีบพื้นที่ตรงกลางให้แคบลงเรื่อยๆ บีบให้ไทยต้องแสดงท่าที บีบให้ไทยต้องเอียง และถ้าวันใดวันหนึ่ง แรงดึงจากทั้งสองฝั่ง มันมากเกินกว่าที่เชือกเส้นนี้จะรับไหว สิ่งที่จะขาดสะบันลง ไม่ใช่มือของยักษ์ใหญ่ แต่คือตัวของประเทศไทย เอง และเมื่อแรงกดดันบนโต๊ะ เจรจา มันเริ่มถึงทางตัน เกมนี้จึงต้องเปลี่ยนรูปแบบ จากสงครามน้ำลาย กลายเป็นความตึงเครียดที่จับต้องได้ ในพื้นที่ที่เราคาดไม่ถึง นั่นคือ ชายแดน ลองมองออกไปที่หน้าต่างครับ แล้วมองไกลออกไปที่ตะเข็บชายแดนรอบตัวเรา เส้นแบ่งเขตแดนที่เคยดูเงียบสงบในแผนที่ วันนี้มันกำลังร้อนระอุขึ้นอย่างน่าใจหาย และอาจจะเป็นจุดแตกหักที่เปราะบางที่สุดของไทยในปี 2569 ทางทิศตะวันตก ไฟสงครามกลางเมืองในเมียนมา ยังคงไม่มอดดับ แต่มันกลับลุกลามและซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม เราไม่ได้กำลังพูดถึงแค่ผู้อพยพที่หนีตายข้ามฝั่งมา แต่เรากำลังพูดถึงพื้นที่สุญญากาศที่เต็มไปด้วยกองกำลังติดอาวุธ ยาเสพติด และธุรกิจสีเทา คำถามคือ ใครอยู่เบื้องหลังอาวุธทันสมัยในมือของกลุ่มต่อต้านเหล่านั้น มันคือภาพสะท้อนชัดเจนว่า เมียนมากำลังกลายเป็น สนามประลองกำลังของมหาอำนาจ และผลกระทบลูกหลง ก็พุ่งตรงมาที่ไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่อส่งก๊าซเส้นทางขนส่งสินค้า ทุกอย่างตกอยู่ในความเสี่ยง ขยับมาทางทิศตะวันออก ความสัมพันธ์กับกัมพูชา แม้ภายนอกจะดูราบรื่น แต่ลึกลงไปใต้ท้องทะเลอ่าวไทย ผลประโยชน์ทับซ้อนทางทะเล และแหล่งพลังงานมูลค่ามหาศาล เปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่รอวันนับถอยหลัง ยิ่งไปกว่านั้น การขยายอิทธิพลทางทหารของต่างชาติในภูมิภาคเพื่อนบ้านทำให้ไทยต้องหันกลับมามองหลังบ้านตัวเองด้วยความหวาดระแวง ฐานทัพเรือที่ถูกปรับปรุงใหม่ ท่าเรือน้ำลึกที่เปลี่ยนเจ้าของ ทั้งหมดนี้กำลังโอบล้อมไทยไว้อย่างเงียบเชียบ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่การปะทะกันซึ่งหน้าครับ แต่คือยุทธศาสตร์ โลกล้อมไทย มหาอำนาจรู้ดีว่า จุดอ่อนของไทยคือความมั่นคงตามแนวชายแดน พวกเขาจึงใช้ความขัดแย้งเหล่านี้เป็นเครื่องมือ เป็นคันโยกเพื่องัดข้อกับรัฐบาลกรุงเทพชอ เมื่อไหร่ที่ไทยเริ่มดื้อดึง ชายแดนก็จะเริ่มร้อน เมื่อไหร่ที่ไทยเริ่มเอนเอียงไป ผิดฝั่ง ปัญหาความมั่นคง ก็จะปะทุขึ้น มันคือการสร้างสถานการณ์เพื่อให้ไทยรู้สึกไม่ปลอดภัย และต้องวิ่งหาคนคุ้มกัน ไทยกำลังตกอยู่ในวงล้อมของวงแหวนแห่งไฟ ที่พร้อมจะลามเข้าสู่ศูนย์กลางได้ทุกเมื่อ แต่ในขณะที่สายตาของเรา จับจ้องไปที่ปืนใหญ่และรถถังตามชายแดน ศัตรูที่เงียบกว่า ร้ายกาจกว่า และอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่านั้น กลับกำลังเดินเข้าประตูหน้าบ้านอย่างเปิดเผย ในคราบของนักลงทุน คุณผู้ฟังครับ ในปี 2569 สงครามที่น่ากลัวที่สุด ไม่ได้ต่อสู้กันด้วยกระสุนดินดำ แต่มันต่อสู้กันด้วย สัญญาทางธุรกิจ และสกุลเงิน ยินดีต้อนรับสู่สมรภูมิเศรษฐกิจครับ ที่ซึ่งประเทศไทยกำลังกลายเป็นกระดานหมากรุก ระหว่างทุนเก่าอย่างญี่ปุ่น และทุนใหม่อย่างจีน โดยมีสหรัฐคอยคุมเกมกติกาอยู่ห่างๆ ลองมองไปบนท้องถนนสิครับ สงครามยานยนต์ไฟฟ้า หรือ EV War ไม่ใช่แค่เรื่องของการเปลี่ยนเครื่องยนต์ แต่มันคือการรื้อระบบห่วงโซ่อุปทานของไทย ที่สั่งสมมานานกว่า 30 ปี ค่ายรถญี่ปุ่นที่เคยเป็นเสาหลักกำลังสั่นคลอน ในขณะที่ค่ายรถจีนกำลังถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นสึนามิ การเข้ามาของทุนต่างชาติ ดูผิวเผินเหมือนเป็นเรื่องดี ตัวเลข GDP อาจจะดูสวยหรู โรงงานผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด แต่คำถามที่ต้องถามให้ดังๆ คือ คนไทยได้อะไรจริงๆ เรากำลังจะเป็นแค่ ลูกจ้างในบ้านตัวเองหรือเปล่า เมื่อเทคโนโลยีทั้งหมดเป็นของเขา ชิ้นส่วนนำเข้าจากบ้านเขา และกำไรส่วนใหญ่ ก็ไหลกลับไปที่ประเทศเขา เหลือทิ้งไว้เพียงแค่ค่าแรงขั้นต่ำ และปัญหาสิ่งแวดล้อมให้กับเรา นี่คือภาพลวงตาของความเจริญ ที่ซ่อนกับดัก อาณานิคม ทางเศรษฐกิจ รูปแบบใหม่เอาไว้ และที่น่ากังวลกว่านั้น คือโครงสร้างพื้นฐาน รถไฟความเร็วสูงที่กำลังสร้าง มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่จะเชื่อมไทยเข้ากับโลก หรือเป็นท่อลำเลียง สินค้าราคาถูกจากแดนไกล เข้ามาถล่มผู้ประกอบการรายย่อย SME ของไทยให้ตายสนิท แพลตฟอร์มออนไลน์ แอปพลิเคชันที่เราใช้ทุกวัน ข้อมูลพฤติกรรมผู้บริโภค ข้อมูลการเงิน ทั้งหมดนี้คือ น้ำมัน ในยุคดิจิทัล และตอนนี้ บ่อขุดเจาะน้ำมันเหล่านี้ แทบจะไม่มีชื่อของคนไทยเป็นเจ้าของเลย เรากำลังสูญเสีย อธิปไตยทางเศรษฐกิจ ไปทีละนิด โดยที่เราเต็มใจกดปุ่ม ยอมรับ เงื่อนไขด้วยซ้ำ มหาอำนาจไม่ได้ต้องการยึดครองดินแดนเราด้วยรถถังอีกต่อไปครับ เพราะการยึดครองทางเศรษฐกิจนั้น คุ้มค่า และแนบเนียน กว่ามาก ไทยกำลังยืนอยู่บนปากเหว ระหว่างการก้าวกระโดด ไปสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ สมัยใหม่ หรือการร่วงหล่นลงไปเป็นเพียง ตลาดระบายสินค้าของมหาอำนาจ ถ้าเราพึ่งพาจีนมากเกินไป เราก็กลัวจะถูกครอบงำ ถ้าเราพึ่งพาสหรัฐมากเกินไป เราก็กลัวจะถูกใช้เป็นเครื่องมือ ทางเลือกดูเหมือนจะตีบตัน แต่ในความมืดมนนั้น ยังมีแสงสว่างรำไรจากกลุ่มอำนาจที่ 3 กลุ่มคนที่มักจะถูกมองข้าม แต่ในเวลานี้ พวกเขาอาจจะเป็นกุญแจผี ที่จะช่วยไขโซ่ตรวนนี้ออกไป คุณผู้ฟังครับ ในขณะที่แสงสปอตไลท์สาดส่องไปที่เวทีการต่อสู้ของยักษ์ใหญ่ ในเงามืดนั้น ยังมีกลุ่มผู้เล่นที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ และพวกเขานี่แหละครับ คือ ทางหนีไฟที่สำคัญที่สุดของไทย เรากำลังพูดถึง มหาอำนาจระดับกลาง อย่างญี่ปุ่น อินเดีย เกาหลีใต้ และซาอุดีอาระเบีย ประเทศเหล่านี้มีเป้าหมายเดียวกันกับเรา คือไม่อยากให้โลกถูกผูกขาดโดยขั้วอำนาจใดอำนาจหนึ่ง ลองดู ญี่ปุ่น สิครับ แม้กระแส EV จีนจะมาแรง แต่รากฐานอุตสาหกรรมไทยกว่า 40 ปี คือเลือดเนื้อเชื้อไขของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นไม่ได้กำลังถอย แต่กำลังปรับตัวเพื่อรักษาฐานที่มั่นสุดท้ายในอาเซียนไว้ นี่คือโอกาสที่ไทยจะใช้ญี่ปุ่นเป็นกันชน เพื่อต่อรองไม่ให้จีนกินรวบตลาดทั้งหมด หันมองไปทางตะวันตก อินเดีย พยัคฆ์ตัวใหม่ที่กำลังตื่น นโยบาย Look West ของไทยกำลังบรรจบพอดีกับนโยบาย Act East ของอินเดีย นี่คือประตูบานใหม่ที่ไม่ต้องผ่านเงาของจีน การเชื่อมโยงกับอินเดียไม่ใช่แค่เรื่องการค้า แต่คือการสร้างดุลยภาพทางความมั่นคงในมหาสมุทรอินเดีย หรือแม้แต่การฟื้นสัมพันธ์กับซาอุดีอาระเบีย ก็คือหมากที่ชาญฉลาดในการกระจายความเสี่ยงด้านพลังงาน กลยุทธ์นี้ไม่ใช่การ นกสองหัว แต่มันคือศาสตร์แห่งการบริหารความเสี่ยง ขั้นสูง หากเชือกฝั่งอเมริกาตึงเกินไป เราก็ผ่อนไปทางญี่ปุ่น หากเชือกฝั่งจีนดึงแรงเกินไป เราก็ดึงน้ำหนักกลับมาที่อินเดีย การมีมิตรประเทศที่หลากหลาย เปรียบเสมือนการมีเสาค้ำยันหลายต้น บ้านอาจจะสั่นไหวบ้างเมื่อพายุมา แต่มันจะไม่พังทลายลงง่ายๆ แต่เดี๋ยวก่อนครับ การเดินเกมบนเส้นลวดหลายเส้นพร้อมกันแบบนี้ ต้องอาศัยทักษะการทรงตัวระดับปรมาจารย์ และสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าทักษะทางการทูต คือความแข็งแกร่งของแกนกลาง ภายในร่างกายเอง เพราะต่อให้เรามีพันธมิตรรอบด้าน แต่ถ้าคนในบ้านยังทะเลาะกันเอง ถ้าโครงสร้างภายในยังเปราะบาง แรงกดดันจากภายนอกเพียงนิดเดียว ก็อาจทำให้เราล้มครืนลงได้ และนี่คือกำแพงด่านสุดท้าย ที่ไทยต้องข้ามไปให้ได้ เราคุยเรื่องมหาอำนาจมาเยอะแล้วครับ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดที่ต้องถามคือ ประชาชนตาดำๆอย่างเรา ต้องจ่ายราคาเท่าไหร่ให้กับเกมนี้ ราคาของความขัดแย้งระดับโลก มันไม่ได้ถูกจ่ายด้วยงบประมาณแผ่นดินเพียงอย่างเดียวครับ แต่มันกำลังถูกดึงออกจากกระเป๋าตังค์ของคุณ ในรูปแบบของค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น เมื่อห่วงโซ่อุปทานโลกสะดุด ราคาน้ำมัน ราคาปุ๋ย ราคาอาหาร ก็ผันผวนตามอารมณ์ของมหาอำนาจ ความยากจนอาจไม่ได้เกิดจากการที่เราไม่ขยัน แต่เกิดจากการที่เราถูกบีบจากโครงสร้างโลกที่ไม่เป็นธรรมแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าเงินเฟ้อ คือ ความแตกแยก สงครามยุคใหม่คือ สงครามไฮบริดที่ใช้ข้อมูลข่าวสารเป็นอาวุธ คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าทำไมสังคมไทยถึงดูแบ่งฝักแบ่งฝ่ายรุนแรงขึ้น ทำไมเราเกลียดชังกันเองง่ายขึ้น เคยสงสัยไหมว่า ความคิดเห็นเหล่านั้น เป็นของเราจริง ๆ หรือเรากำลังถูก ปั่น โดยอัลกอริทึมของต่างชาติ ที่ต้องการแทรกแซงการเมืองภายในของเรา ป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุด จะพังทลายลงง่ายดายหากเกิดรอยร้าวจากภายใน มหาอำนาจรู้จุดอ่อนข้อนี้ดีครับ ถ้าเขาเอาชนะไทยด้วยกำลังไม่ได้ เขาก็จะยุยงให้คนไทยตีกันเอง เพื่อให้ประเทศอ่อนแอจนต้องร้องขอความช่วยเหลือ ดังนั้น ก่อนที่เราจะไปเจรจากับโลก เราต้องหันหน้ามาเจรจากันเองให้ได้ก่อน ความสามัคคีไม่ใช่คำขวัญสวยหรู แต่มันคือเกราะป้องกัน เดียวที่จะทำให้ไทยรอดพ้นจากการถูกแทรกแซง ถ้าภายในเราแน่นปึก ภายนอกก็จะเกรงใจ แต่ถ้าภายในเรากลวง เราก็เป็นได้แค่เหยื่ออันโอชา และบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนี้ จะนำเราไปสู่คำตอบสุดท้าย ว่าอนาคตของไทยในปี 2569 จะเป็นรุ่งอรุณใหม่ หรือเป็นจุดเริ่มต้นของความมืดมิด บทสรุปสุดท้ายครับคุณผู้ฟัง ปี 2569 ที่กำลังจะมาถึง ไม่ใช่ปีแห่งหายนะ แต่มันคือปีแห่ง บททดสอบ ครั้งประวัติศาสตร์ โลกอาจจะกำลังบีบเรา มหาอำนาจอาจจะกำลังกดดันเรา แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาเอาไปจากเราไม่ได้ คือ สิทธิ์ในการกำหนดชะตาชีวิตของตัวเราเอง ไทยไม่จำเป็นต้องเลือกข้างครับ เพราะข้างที่ดีที่สุด คือข้างที่ชื่อว่า ประเทศไทย เรามีภูมิรัฐศาสตร์ที่ใครก็อยากได้ เรามีความยืดหยุ่นที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ ถ้าเรารู้จักใช้ไพ่ในมือให้เป็น วิกฤตครั้งนี้จะกลายเป็นบันไดที่พาไทยขึ้นไปยืนอยู่ในจุดที่โลกต้องเกรงใจ อย่าให้ความกลัวทำให้เราตัวเล็กลง และอย่าให้ความขัดแย้งทำให้เราลืมไปว่า บ้านหลังนี้เราสร้างมาด้วยกัน คำตอบของคำถามที่ว่า ไทยจะรอดไหม ไม่ได้อยู่ที่ทำเนียบขาว หรือจัตุรัสเทียนอันเหมินแต่อยู่ที่การตัดสินใจของพวกเราทุกคน ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป จากทั้งหมดที่เราได้วิเคราะห์กันมาในวันนี้ บทเรียนที่ชัดเจนที่สุด คือ ความมั่นคงไม่ใช่ของฟรี และความเป็นกลางไม่ใช่การนั่งอยู่เฉยๆ แต่คือการตื่นรู้และเท่าทันเกมของโลกอยู่ตลอดเวลา อนาคตปี 2569 อาจดูเหมือนยังอีกไกล แต่ในทางยุทธศาสตร์ มันคือวันพรุ่งนี้ครับ ทุกการขยับตัวของมหาอำนาจในตอนนี้ คือสัญญาณเตือนที่เรามองข้ามไม่ได้ ผมอยากชวนคุณผู้ฟังร่วมวิเคราะห์ และแสดงความคิดเห็นครับ ในมุมมองของคุณ คุณคิดว่า ไทยเราแกร่งพอที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองได้จริงไหม หรือลึกๆแล้วเราได้เผลอเลือกข้างไปแล้วโดยไม่รู้ตัว และระหว่างความมั่งคั่งจากจีน กับความมั่นคงจากสหรัฐ ถ้าต้องเลือก คุณคิดว่าทางไหนคือทางรอดที่แท้จริงของไทย ลองพิมพ์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้เลยครับ ผมเชื่อว่ามุมมองของคนไทยทุกคนมีค่า และอาจจะเป็นคำตอบที่เรากำลังตามหาอยู่ ถ้าคุณไม่อยากพลาดการวิเคราะห์สถานการณ์โลกที่ลึกซึ้ง และเจาะตรงประเด็นแบบนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้เป็นคนกลุ่มแรก ที่รู้ทันโลกก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ